ครับผมคลิปนี้กลับมาโหมดเป็นภาษากลางบ้างนะฮะสื่อสารให้กับสมาชิก G โฟร์ Woodball ที่อยู่ต่างจังหวัด ได้อัปเดตกันอีกสักคลิปหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับการทำงานของผมในวันนี้ละก็ หลังจากที่เราได้ดูพื้นที่ที่เราจะทำเป็นสนาม G โฟร์ Woodball ที่หนองเล็งทรายแล้ว รอบเกาะกองดินตอนนี้มาสู่พื้นที่ที่อยู่ใน บริเวณครัวหนองเล็งทรายบ้างนะฮะ นี่ฮะตรงด้านหน้าของผมนี่คือศาลเจ้าพ่อหนองเล็งทรายนะฮะกลุ่มปราชญ์ชาวบ้านบ้านสันขวางก็ได้ร่วม กลุ่มรวมกลุ่มกันสร้างศาลาแล้วก็เป็นศาลเจ้าพ่อหนองเล็งทราย ทราบข่าวมาว่าวันที่สิบหกนี้นะฮะสิบหก มิถุนายนก็จะมีการ ทำพิธีเลี้ยง เจ้าพ่อหนองเล็งทรายด้วยนะฮะ ถ้าใครที่มาเยือน หนองเล็งทรายก็อย่าลืมแวะเวียนมาได้นะตรงนี้ก็จะเป็น อนาคตจะมีการปรับภูมิทัศน์แล้วก็สร้างเป็น สถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเรื่องของอาหารร้านอาหารครัวหนองเล็งทราย นี่ฮะ แผนการพัฒนาก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วปีนี้น่าจะ มีการพัฒนาอัปเดตขึ้นนะฮะ ส่วนบริเวณที่เราจะทำเป็นสนามวูดบอลได้ ก็คือบริเวณใต้ต้นไม้ เป็นป่า ที่เคย ชาวบ้านช่วยกันปลูกไว้หลาย ปีแล้วน่าจะเป็นประมาณสิบกว่าปีนะฮะ ไม่ต่ำกว่าสิบปีแน่นอนนะผมว่ามีทั้งต้นสัก ต้นอะไรเยอะแยะมากมาย ก็ที่เล็งๆไว้นะฮะ เนี่ยบริเวณใต้ต้นไม้นี่สามารถทำเป็นสนามฟุตบอลได้ทั้งหมดนะฮะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ในการปรับ พื้นสนามให้เรียบพอจะตีได้นี่ต้องใช้ กำลังคนแล้วก็งบประมาณบางส่วนเดี๋ยว ตรงนี้ก็ต้องรอดูครับว่า แผนพัฒนา พื้นที่ตรงนี้ของหนองเล็งทรายของครัวหนองเล็งทรายจะมีการปรับพื้นที่อะไรยังไงบ้างนะ ถ้ามีการปรับพื้นที่ตรงนี้ให้เหมาะสำหรับทำสนามฟุตบอลได้ก็ จี โฟร์ ก็สามารถมาทำสนามแล้วก็หาอุปกรณ์เกตมาตั้งเล่นได้เลยนะ แต่ต้องรอดูก่อนว่าจะมีการปรับพื้นที่หรือเปล่าเพราะตอนนี้ รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะมี นี่ฮะ ต้นไม้เล็กๆขึ้นมาอยู่ เยอะพอสมควรต้องใช้กำลังคนในการปรับพื้นที่เยอะอยู่นะฮะ ต้องหาช่องทางครับว่าจะทำได้หรือเปล่า นี่ฮะความพร้อมของมันก็คือ นี่ฮะ มีต้นไม้ใหญ่คลุมบังแดดไว้ให้เรียบร้อยนี่คือเหมาะในการทำสนามฟุตบอลมาก แล้วก็ความกว้างของพื้นที่ก็ประมาณ สี่ไร่น่าจะได้นะฮะผมคิดว่าน่าจะเกินสี่ไร่ด้วยซ้ำนะฮะ แล้วก็การปลูกต้นไม้เป็นแนว ยาวนะเราสามารถทำสนามฟุตบอลระหว่างช่องต้นไม้ได้เลยนะฮะ นี่ฮะการปลูกต้นไม้เป็นแถวเป็นแนวให้เรียบร้อย เพราะฉะนั้นการทำเป็นสนามฟุตบอลไม่น่าจะยากครับวางลายได้ ได้ง่ายๆเลยนะฮะ เหลือแค่การปรับพื้นให้มันเรียบ เพราะว่าตอนนี้นะฮะหลังจากที่มีการขุดลอกหนองเลงทรายก็ได้มีการนำเอาดินมาถมด้านข้างนะฮะเพิ่ม ทำให้มันมีพื้นที่กว้างขึ้น ซึ่งพื้นเดิมนะฮะไม่น่าจะมีปัญหา ก็น่าจะปรับเรียบ ได้อยู่แล้วก็มี หญ้าบางจุดก็มีหญ้าที่สามารถขึ้นมาเป็น พื้นที่สีเขียวได้ส่วนพื้นที่ ที่มีการขุดแล้วก็เอาดินมาถมด้านข้าง ขยายพื้นที่ให้ก็อุปสรรคตรงนี้ก็คือดินที่มันแตกแยกแบบนี้มันจะทำให้ทำสนามฟุตบอลได้ยากมากครับนี่ฮะ เพราะตอนขุดขึ้นมานี่มันเป็นดินที่เปียกนะฮะแล้วขึ้นมาเป็นก้อน พอมันแห้งมันหดตัวมันทำให้เกิดรอยแยก เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าจะทำเป็นสนามฟุตบอลอาจจะยังไม่ พร้อมเท่าไหร่ คงจะต้องมีการ ปรับนะฮะ น่าจะใช้ รถแทรกเตอร์รถไถไถบดพรวนดินแล้วก็เกลี่ยให้เรียบใหม่นะเพื่อ อทำให้ดินมัน มันเชื่อมไม่แตกแยกกันแบบนี้นะฮะ อ่านี่ฮะอันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ เหมาะสำหรับการทำสนามฟุตบอลอยู่แต่ก็ต้องปรับพื้นนิดนึงครับ ส่วนเรื่องงบประมาณในการพัฒนาหนองเลงทรายเดี๋ยวคงต้องรอดูว่าโครงการเขามีการปรับพื้นที่อะไรยังไงบ้างนะ ถ้าสามารถปรับตรงนี้ให้เรียบได้ก็สนามฟุตบอลที่นี่ น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ดึงดูด นักท่องเที่ยวมาได้ถ้ามีนะครับพร้อมทั้งที่จอดรถ อาหารเครื่องดื่ม บริการให้สมาชิกได้เลยครับอยู่ รวมที่เดียวกันนะฮะครัวหนองเลงทรายอยู่ในนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เหมาะสมในการทำ เป็นสนามฟุตบอล เล่นได้ทั้งวันมีกิน มีที่พักแถวๆนี้ใกล้ๆเยอะแยะมากมายเหมือนกันครับตอนนี้ แล้วก็ฝั่งที่เรายืนอยู่คลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นฝั่งที่ผม นำเสนอ ในพื้นที่ที่จะทำเป็นลานกิจกรรมก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ก็เป็นการอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม หลังจากนี้ การต่อยอดของ G.Folk Woodball จะดำเนินไปยังไงต่อก็อย่าลืมติดตามกันต่อไป ถ้ายังไงก็ให้กำลังใจการทำงานกับ G-Folk ด้วยแล้วก็ถ้าใครสนใจอยากจะมามีส่วนร่วม ในการผลักดันเกม G-Folk Woodball ก็ขอเชิญชวนเข้ามาร่วมกิจกรรม G-Folk ได้ครับตอนนี้ก็มีกิจกรรม G-Folk Woodball สิบสอง ราศี สิบสอง สนามภายในหนึ่งปีนี้เราจะพาสมาชิกปางปูเลาะและก็หนองเลงทรายไปเยี่ยมเยือนสมาชิกที่จังหวัดเชียงราย สิบสอง สนามแล้วก็มีการประลองฝีมือกัน หาแชมป์ สิบสอง สนามใครสนใจก็เข้ามาร่วมสนุกด้วยกันได้ครับแล้วก็ คอยติดตามดูว่าสนาม G โฟ ฟุตบอลที่หนองเลงทรายจะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ก็ให้กำลังใจกันด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ